ป้าใช้กี่รอบแล้วคะ
ป้าใช้มาสามรอบแล้วจ้ะ
อืมรอบที่สามแล้วนะคะ
สามรอบแล้วนะครับ
จ้ะ
อืม
ถ้าไม่ดีก็คงจะไม่ใช้ต่อ
จ้ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของเรานะคะ คู่หูตองแปด
สวัสดีครับ วันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ มาอยู่ที่บ้านแก่งนะครับอำเภอตอนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ มาติดตามผลงานนะครับ สารย่อยสลายตอซังฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตองแปดนะครับ แปลงนาของป้าน้ำค้างนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาคุยกับป้ากันว่า ในอดีตป้าประสบปัญหาอะไรบ้างนะครับ แล้วหลังใช้ตองแปดไปเนี่ย มีความประทับใจยังไงบ้าง ป้าสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ป้ามีปัญหาอะไรบ้างครับในแปลงนา
มีปัญหาเรื่องข้าวดีดจ้า
อืมข้าวดีดมีเยอะไหมครับ
มีเยอะจ้ะ
แล้วหลังที่ป้าใช้ตองแปดเนี่ย ป้าเห็นผลลัพธ์ยังไงครับ
ก็ดีขึ้นมากจ้ะ
ดีขึ้นมากเลยเนาะ
จ้ะ
ครับ แล้ว
แทบจะไม่เหลือแล้วนะป้า
ทั้งหญ้าทั้งอะไรก็บางลงเลยนะ
จ้ะเบาจ้ะ
เบาลงไปเลยนะครับ
จ้ะ
วันนี้ก็เราเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ
วันนี้เก็บเกี่ยว
ข้าวหอมปทุมนะครับ
นู่น รถเกี่ยวอยู่นู่น
อืม อันนี้มันลดไปประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ป้า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ละมั้งจ้ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะ
ครับ
มันบางมากเลยป้า แทบจะไม่เหลือแล้วนะข้าวดีดเนี่ย
จ้ะ
แล้วข้าวก็รวงสวยๆเลยเนาะ
ครับ ก็หน้านี้ก็มีปัญหาเรื่อง เชื้อรานิดๆหน่อยๆนะป้านะ
จ้ะ
เพราะอากาศมันเปลี่ยนแปลง
ป้าใช้กี่รอบแล้วคะ
ป้าใช้มาสามรอบแล้วจ้ะ
อืมรอบที่สามแล้วนะคะ
สามรอบแล้วนะครับ
จ้ะ
อืม
ถ้าไม่ดีก็คงจะไม่ใช้ต่อ
จ้ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของเรานะคะ คู่หูตองแปดช่วยชาวนาแก้ปัญหาข้าวดีดค่ะ ที่อำเภอตอนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
ครับ ป้าก็อย่า รถมาข้างหลัง
สำหรับท่านใดมีปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งหญ้าวัชพืชในในนานะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ